สวัสดีค่ะ หนู Lazy Coup นะคะ หลังจากที่เราไปทริปกันเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราจะต้องมาเติมหน้า เพราะว่าช่วงหลังนะคะ ผิวมันค่อนข้างไม่ค่อยดีแล้ว แล้วก็ถุงใต้ตามันมาเยอะมากเลย เราค่อนข้างสงสารสามีของเรา เราก็เลยจะต้องทำการเติมใบหน้าให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้เขาทำงานหนักในการ retouch ภาพเยอะเกินไปนะคะ ซึ่งวันนี้เราตัดสินใจกันมาเติมฟิลเลอร์ที่ Someko Clinic นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลย
น้องจะกังวลบริเวณแบบร่องแก้มแล้วก็ใต้ตานะคะ ซึ่งปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ร่องแก้มกับใต้ตา แต่ว่ามันมาจากจุดอื่นด้วย ก็คือเราก็จะต้องปรับรูปหน้าเพื่อช่วยในการยกก่อนเพื่อทำให้การแก้ไขบริเวณใต้ตากับร่องแก้มเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติเนาะ
รู้สึกตุยๆเฉยๆอะค่ะ
ใช่ มันจะแบบตึงๆเนาะพอฉีดไปมันจะรู้สึกตึง ตรงร่องแก้มเนี่ยเห็นไหมคะ
อ๋อ นี่ไง
ร่องแก้มมันก็จะดีขึ้นด้วยนะ โดยที่เราไม่ต้องไปฉีดอะไรตรงร่องแก้มเลยเนาะ
โอ้
โอเค
ยอด ตอนนี้นะคะเราก็ทำจบไปแล้วขั้นตอนหนึ่งกับฟิลเลอร์ค่ะ จะเห็นว่าหน้านี่นะ เด็กลงไปเยอะเลยเหมือนซื้อหนึ่งได้ถึงสอง ก็คือร่องแก้มหายแล้วก็หน้าเด็กขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำในส่วนของ Auraderm ค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่หน้าเก่าละก่อนนะคะ อันเนี้ยหน้าเนี้ยไม่เอาแล้ว เพราะว่าหน้าใหม่ตอนนี้ฉีดฟิลเลอร์แล้วก็เติม Auraderm เรียบร้อยครบหมดแล้วนะคะ บอกเลยว่าหน้าเด็กขึ้นร่องแก้มน้อยลง แล้วก็ริ้วรอยใต้ตาความหมองคล้ำเนี่ยลาก่อนหน้าตาสดใส no makeup ก็มั่นใจได้ค่ะ ถ้าถามว่าเจ็บไหมต้องบอกว่าไม่รู้สึกเลยค่ะ ขนาดทำครั้งแรกนะไม่เคยฟิลเลอร์มาก่อน แต่รู้สึกว่าคุณหมอมือนิ่มมาก แล้วก็พี่ๆเขาโปะยาชาไปด้วย ก็เลยแบบสบายๆค่ะทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากทำ walk in เข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าจะส่งรูปมาทาง inbox ของเพจโซเมโกะก็ได้นะคะ รับประกันว่าทุกปัญหาที่มีอยู่หายแน่นอน พี่คะนี่คือใครอะคะฝากหน้าเก่าไว้ที่นี่เลยนะ ได้ไหมได้ เย้ ตอนนี้นะคะก็ครบรอบหนึ่งสัปดาห์แล้ว จะเห็นได้ว่าหน้าใสกิ๊กเลยเนาะ ไปแต่งหน้าไปอะไรแบบง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถแบบพาหน้าใสๆเนี่ยมาเที่ยวชมสวนดอกไม้ได้สนุกสนานมากเลย ใครอยากจะดูแลตัวเอง ดูแลผิวหน้าหรือว่าปัญหาต่างๆเนี่ยก็แนะนำเลยค่ะให้มาที่ Someko Clinic ค่ะ เพราะว่าคุณหมอน่ารักแล้วก็เก่งมากๆเลยมือเนี่ยนิ่มมากเลยด้วยนะคะ ใครมีปัญหาอะไรต้องมาที่นี่เลยค่ะ หนูชอบมาก